พูดถึงเรื่องโครงการต่างๆเนี่ยติดตามต่อเนื่องนะฮะกรณีการคัดเลือกเอกชนนะในการบริหารระบบท่อน้ำสายหลักในภาคตะวันออกฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง มูลค่าเนี่ยก็ 25,000 กว่าล้าน แต่เกิดปัญหานะหลังจากที่มีการตัดสินใจรื้อแก้ไขการประมูลครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็มาประมูลรอบใหม่ แล้วก็ในที่สุดก็มีชื่อของบริษัทเอกชนบริษัทวงสยามเนี่ย เข้ามาเป็นผู้เสนอผลประโยชน์สูงสุดนะฮะแล้วก็มีการร้องโดย East Water
ค่ะ
ว่าการไปรื้อรอบแรกที่เขาได้คะแนนอันดับหนึ่งเนี่ยนะ ไม่เป็นธรรม
อืม
นะก็เลยฟ้องกันอยู่ที่ศาลปกครองตอนนี้ฮะศาลปกครองยังไม่ได้ตัดสินนะฮะในส่วนของคำร้องหลัก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมีกรณีหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาถ้าจำกันได้ตัวแทนผู้ถือหุ้น East Water ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
การประปาภูมิภาคถือหุ้น
อืม
40% แต่ตัวแทนกลุ่มผู้ถือหุ้นเนี่ยไปยื่นหนังสือต่อเลขาธิการกลต.ให้กลต.ตรวจสอบการบริหารงานของผู้บริหารฮะก็คือประธานคณะกรรมการบริษัท และกระบวนการสรรหากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัท East Water นะฮะคือให้ตรวจสอบการบริหารงานของคุณอัศวินีไตรลังคะ
ค่ะ
นะโดยบอกว่าอาจจะมีการฝ่าฝืนจรรยาบรรณทางธุรกิจนะแล้วก็มีข้อตามพรบหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์นะตามพรบบริษัทจำกัดมหาชนนะ ตัวแทนผู้ถือหุ้น East Water เนี่ยบอกว่าข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยมีเหตุอันควรสงสัยหลายประการ ว่าคุณอัศวินี ประธานกรรมการอาจมีการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อจรรยาบรรณทางธุรกิจว่าด้วยความขัดแย้งทางผลประโยชน์รายการที่เกี่ยวโยงกัน และการทำธุรกรรมระหว่างกันของกลุ่มบริษัท
อืม
ตรงนี้คนทั่วไปฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ เราคนที่ไม่ใช่คนในวงการหุ้นฟังแล้วก็งงๆ
อืม
แต่เนี่ยมันจะมีหลักอยู่
ค่ะ
นะเรื่องของจรรยาบรรณในทางธุรกิจว่าด้วยความขัดแย้งทางผลประโยชน์รายการที่เกี่ยวโยงกันและการทำธุรกรรมระหว่างกันของกลุ่มบริษัท ทีนี้วันนี้ความคืบหน้ากลุ่มผู้ถือหุ้นเนี่ย ได้มีการเปิดเผยว่าได้รับการประสานจากกลต.แล้ว
ค่ะ
ว่าให้กลุ่มผู้ถือหุ้นที่ร้องเรียนเนี่ยนะจัดส่งข้อมูลและเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง กรณีที่อ้างว่าเป็นการกระทำที่อาจเป็นความผิดตามพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เข้าข่ายตามที่พูดเนี่ยนะส่งให้กับกลต.เพิ่มเติมฮะเพื่อประกอบคำร้องที่ยื่นมาก่อนหน้านี้
อา
ทางกลุ่มผู้ถือหุ้นวันนี้ได้มีการรวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐานเอกสาร นำส่งกลต. 11 รายการ รวมทั้งสิ้น 244 หน้า
โอ้โฮ
มีอยู่ 3 ประเด็นร้องเรียน 1. ประเด็นความเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของท่านประธาน และในกระบวนการสรรหาแต่งตั้งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัท
ค่ะ
2. ประเด็นรายการที่เกี่ยวโยงกันและธุรกรรมระหว่างกันของกลุ่มบริษัทที่อาจเข้าข่ายการฝ่าฝืนกฎหมายกฎระเบียบที่ออกโดยหน่วยงานรัฐจรรยาบรรณทางธุรกิจข้อบังคับของบริษัทและประเด็นที่ 3 ประเด็นการพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนเพื่อสรรหาผู้มาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ แทนที่ผู้ดำรงตำแหน่งเดิมกำลังจะหมดวาระเนี่ย อาจมีการฝ่าฝืนกฎบัตรคณะกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนของบริษัท
อืม
3 ประเด็นใหญ่ๆวันนี้เนี่ยทางตัวแทนผู้ถือหุ้นเนี่ยได้ส่งข้อมูลไปให้กลต.แล้ว
ค่ะ
11 รายการ 244 หน้า
อืม
ทีนี้เนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางประธานคุณอัศวินีฮะ
ค่ะ
ก็จะต้องไปดูว่ากลต.จะให้ชี้แจงอะไรบ้าง
อืมใช่
นะเพราะว่านี่เป็นการร้องต่อกลต.
ค่ะ
กลต.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบดูแลกำกับบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ย
ค่ะ
คงจำกันได้อย่างกรณีที่เคยมีการผู้บริหารไปดำเนินการอะไรที่ทำให้เกี่ยวกับราคาหุ้นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ข้อมูลอินไซต์อย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกรณีนี้นะฮะอันนี้ยกตัวอย่างว่ากลต.เขาก็จะดู
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ดูว่ามีเข้าข่ายความผิดหรือเปล่าแล้วก็มีกระบวนการขั้นตอนต่อจะเปรียบเทียบจะดำเนินอาญาว่าไป
อืม
ส่วนกรณีนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
แต่มันน่าสนใจตรงที่ East Water เข้าประมูลงานนี้ เสนอ ข้อมูลไปแล้วในขณะเดียวกันตัวผู้บริหารบริษัทเองมีการร้องตรวจสอบเรื่องนี้
อืม
ไม่รู้สองเรื่องมันเกี่ยวกันหรือเปล่าไง เห็นไหม
อืม
อย่าลืมว่านี่คือบริษัทที่การประปาภูมิภาคถือหุ้นใหญ่ 40% แล้วตั้งขึ้นตามมติครม.สมัยรัฐบาลคุณอานันท์เพื่อให้บริหารระบบท่อน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกให้มันเป็นเอกภาพ แต่ยุคนี้นโยบายเปลี่ยน แล้วก็มีการ
อืม
ประมูลคัดเลือกแล้วรอบแรกเสนอราคาเสนอผลตอบแทนได้คะแนนมาอันดับหนึ่ง
อืม
แต่ถูก
ยกเลิกไป
ยกเลิกไป โดยบริษัทเอกชนเข้ามาเห็นไหมมันมีอะไรแปลกๆเห็นไหม
เออค่ะ
พักกันก่อน